เกิดอะไรขึ้น ตู่ปิยวดีโพสต์รูปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ แจงแพ้ยา วูบหัวฟาดพื้นกำลังรักษาตัว ทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้เลยจริงๆจ้า เมื่อผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดี ได้โพสต์ภาพขณะนอนอยู่โรงพยาบาล จึงทำให้แฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ซึ่งล่าสุดสาวตู่ก็ได้รีบออกมาชี้แจงหวั่นแฟนคลับจะเป็นห่วงหนักมากกว่านี้ โดยโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า หายไปหลายวันไม่ได้ไปไหนอยู่นี่ตลอดเลย อาการเริ่มจากแพ้ยาทำให้ความดันตกวูบ เลยหมดสติกลางอากาศ หัวฟาดพื้นอย่างแรง หินปูนในหูหลุด บ้านหมุน 38 ตลบ ตอนนี้หมอพยายามเอาหินปูนกลับเข้าที่ ยังเข้าที่ไม่ดีนัก จึงยังกลับบ้านไม่ได้ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้สาวตู่หายป่วยไวๆกันถล่มไอจีเลยทีเดียวจ้า